สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์มาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรถ haval jolion Sport สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่มีการเตรียมจะเปิดตัวที่ประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ haval jolion Sport สองพันยี่สิบสี่ นะครับถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของ Jolion Hybrid รุ่นปกตินะครับแต่ถูกตกแต่งภายนอกเน้นความสปอร์ตด้วยกระจังหน้าที่เป็นสีดำล้วนนะครับแทนกระจังหน้าแบบโครเมียม อุปกรณ์ตกแต่งแบบ All Black อย่างเช่นนะครับกระจกมองข้างและราวหลังคา พร้อมด้วยล้อลอยสีดำล้วนขนาด สิบแปด นิ้ว ด้านภายในห้องโดยสารนะครับถูกติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐาน เช่น หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังสังเคราะห์ ปรับระดับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทางที่ฝั่งคนขับ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารตอนหลังและตอนหน้า ด้านมิติตัวถังของรถนะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร และระยะต่ำสุดถึงพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ มาดูด้านขุมกำลังนะครับ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน ด็อก สี่สูบ Multi Point Fuel Injection ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์นะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จะได้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร มีการจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ดี เอช ที ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบห้า ลิตร มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สี่ แบบด้วยกันนะครับ ได้แก่ มาตรฐาน สปอร์ต ประหยัด และพื้นหิมะ มาพร้อมเทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะ ที่สามารถเร่งหรือชะลอความเร็วได้เพียงคันเร่งเดียว โดยเมื่อตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์ ดี นะครับ ให้เหยียบคันเร่งหรือยกเท้าออกจากแป้นคันเร่งเท่านั้น มาพร้อมระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระ MacPherson Strut ระบบช่วงล่างด้านหลังนะครับแบบ Torsion Beam และสิ่งที่ถูกตัดออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้ราคานั้นลดลงมาแข่งกับคู่แข่งได้ ก็คือ ระบบสั่งการด้วยเสียง รวมทั้งยังได้ตัดกล้องที่อยู่ด้านบนของกระจกหน้าออกไป จึงทำให้ระบบความปลอดภัยที่พ่วงกับกล้องตัวนี้ถูกโดนตัดออกไปด้วย อาทิเช่นนะครับ ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยรักษาระยะให้อยู่กลางเลน ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้าง และ Adaptive Cruise Control ยังคงเหลือเพียงแค่ Cruise Control เท่านั้น นอกจากนั้นนะครับ ยังเหลือถุงลมนิรภัยแค่ สี่ ใบ ตัดระบบควบคุมรถผ่านแอปพลิเคชัน ระบบเตือนชนและช่วยเบรกด้านหน้า ระบบเตือนชนด้านท้าย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เหลือไว้แค่เพียงกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์เท่านั้น สำหรับ New Haval Jolion Sport จะได้รับการเปิดตัวพร้อมกับเปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งหลายสำนักก็มีการคาดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าๆ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ